ลองยิ้มสุดนี่ก็ไม่มีก้อนนะคะ ตรงที่แบบตอนแรกเป็นชั้นๆ2ชั้นถุงข้างขวาข้างซ้ายนี่ก็ดีขึ้นก็ดูเต็มขึ้นนะคะ วันนี้น้องอุ้มจะมาฉีดฟิลเลอร์แล้วก็โบท็อกซ์ด้วยนะคะของน้องอุ้มเนี่ยจริงๆรูปหน้าค่อนข้างสวยนะคะเป็น V shape แต่ว่าหน้าผากค่อนข้างจะสั้นไปนิดหน่อยวันนี้เราก็จะมาโบท็อกซ์ให้มันดึงลิฟต์ขึ้นมานิดนึงอันนี้ริ้วรอยตรงบริเวณหางตาก็เริ่มมาแล้วนะคะนี่ก็ขมวดคิ้วค่อนข้างมีเส้นลึกเหมือนกันนะคะนี่กล้ามเนื้อใหญ่คางหดเกร็งที่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็จะปรับรูปหน้าแถวช่วงบนเป็นหลักส่วนร่องลึกบริเวณใต้ตาก็คือตามเส้นนี้เลยยังเป็นกระดูกบริเวณที่ยุบแล้วยังเติมไม่เต็มนะคะแล้วก็หน้าแก้มนะคะก็ยังแบบ loss อยู่เห็นเป็นขีดเส้นค่อนข้างชัดเลยก็มีบริเวณร่องแก้มที่ loss เหมือนกันนะคะใบหน้าสองข้างอาจจะมีแบบไม่เท่ากันนิดหน่อยแต่นี่เป็นเรื่องปกติทุกคนจะมีบ้างอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เติมบริเวณโหนกแก้มให้ดูลิฟต์แล้วก็ให้ดูสูงขึ้นพอๆกับข้างนี้แล้วก็เติมปากด้วยเนื่องจากของน้องอุ้มเนี่ยจะขาดปากบนนิดหน่อยแต่สังเกตว่าปากล่างจะมี volume ฟูโอเคแต่ว่าปากบนเนี่ยจะค่อนข้างขาดความคมชัดแล้วก็ขาด volume ไปนิดหน่อยถ้าเติมความคมชัดเติมสันเห็นไหมคะว่าจะสวยขึ้นวันนี้เราจะแก้ไขจุดบกพร่องพวกนี้ด้วยฟิลเลอร์ก่อน หลังจากทำซีกซ้ายฟิลเลอร์เสร็จนะคะใต้ตาก็จะเห็นว่าดูเต็มขึ้นเยอะเลยแล้วก็อันนี้เติมร่องแก้มไปแล้วเรียบร้อยก็ดูฟูขึ้นนะคะ
ค่ะ
ใต้ตาแล้วก็หน้าแก้มดูยกขึ้นสูงขึ้นโหนกแก้มดูสูงขึ้นกว่าลองยิ้มสุดนี่ก็ไม่มีก้อนนะคะตรงที่แบบตอนแรกเป็นชั้นๆ2ชั้นถุงข้างขวาข้างซ้ายนี่ก็ดีขึ้นก็ดูเต็มขึ้นนะคะ
ตอนนี้รู้สึกว่าหน้าดูเต็มขึ้นริ้วรอยลดลงค่ะ ชอบโบท็อกซ์ฟิลเลอร์ตรงปากแล้วก็ใต้ตาค่ะ ชอบหมดเลย แล้วก็ชอบในความละเอียดของคุณหมอค่ะ ทั้งก่อนแล้วก็หลังทำอะค่ะ คุณหมอดูรายละเอียดทุกอย่างเลยอะค่ะ